ก็กราบสวัสดีชาวตาการทุกคนนะครับ ก็อยู่เหมือนแล้วนะครับ เอกนะ วันนี้ก็มาอัปเดตกันแล้วก็เล่นในส่วนของ skin เทลตามที่สัญญาไว้นะครับ ก็ วันสุดท้ายแล้ว ก็อย่าลืมมาซื้อกันนะครับ ในส่วนของบิโลยีน่า วิล่าแล้วก็โบบาลอนนะครับ อย่าลืมมาจับจ่ายใช้สอยกันนะ แล้วก็ในส่วนของกล่องการันตี skin ถาวร 100% 99 คูปอง ซึ่ง rate ultimate เนี่ยมันอยู่ที่ 0.10% นะครับ แต่ใครมีดวงก็จัด แต่ผมไม่มีดวง และอย่างหนึ่งนี่ไม่ใช่รหัสของผม ใช่แล้วครับกลับเข้าสู่ช่วง ยืม skin เพื่อนเล่นนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมในส่วนของเก็บโทเค็นฟรีรับไอเทมน้องเอวาด้วยนะครับ ก็กิจกรรมค่อนข้างเยอะนะ ช่วงนี้รอขึ้นเดือนใหม่ ก็ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าเราจะรีวิว skin อะไร ก็ถ้าใครเห็นปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ใช่ มันคือ skin Tel'Annas ครับ skin ใหม่เนาะ สำหรับใครที่สงสัยว่า เอ๊ะทำไมรหัสพี่ไม่เติม อย่างที่เราบอกไปครับ รหัสเราจะไม่เติม <laughs> skin ระดับสูงทุก skin ครับ ผมเติมแต่ skin อนิเมะส่วนใหญ่อะที่เหมาอะ เนี่ยครับ skin ใหม่นะ มาจาก HOK นะครับ skin นี้ก็กล้ามานี้ รู้สึกว่ากล้าจะบอกว่าเหมานะครับ การน่าจะเจ็บอยู่ 4,000 กว่าปองอะ ก็ร้องอะ <laughs> ก็ร้องอยู่ 4,200 มั้ง ส่วนใหญ่เขาบอกว่าการันตีอยู่ที่ เขาบอกนี่ 4,296 คูปองนะครับ เขาบอกการันตีนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ค่อนข้างเดือดใช้ได้เลย
Your melody is the world's melody. Your fate is the world's fate. I am the first and the last guide.
ถ้าเปิดตัวนานมาก แต่ส่วนตัวมองว่าสวยนะครับ ก็ส่วนตัวมองว่าเป็นหนึ่ง skin ถ้าใครเป็น main เทลควรเก็บนะครับ ส่วนเจ้าของรหัสก็ ใช่ ขาดแค่ไอ้นั่นน่ะ แต่ของผมมีไอ้นี่นะ วาเลนไทน์นะครับ รู้สึกว่าขาด2 skin นะระดับสูงของเจ้าของรหัส ก็ปรับแต่ง มีปุ่ม skin ไอ้ปุ่ม skill มีท่า emote เป็นท่า emote เล่นกับม้า แล้วก็ป้ายประกาศนะครับคร่าวๆมานี้กัน ก็ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยกว่า แล้วก็ดู ส่วนนี้รูป splash art ของนางนะครับไป น่ารักมาก
Always a will to survive that can rewrite the final chapter.
ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะ ครับก็เป็นในส่วนของเทโอนาสนะ <laughs> ผมโดนมีน่า ดึงแล้วกด execute อย่างเศร้าเลยก็ตอนนี้มาในส่วนของ Tel'Annas skin ใหม่นะครับ แล้วก็คนที่เล่นกับเราด้วยก็เจ้าของรหัสครับมันเล่นล็อกซี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
และตานี้มัน พลาวมาก
Come here.
ก็พยายาม
You will no longer need anyone's guidance.
โป๊ไปครับเราพยายาม ดูตลอดนะ จริงผมก็มาคู่กับเพื่อนตลอดนะ เล่นแกบ่นมันบ้างด่ามันบ้างฮ่านะ แต่ผมพยายามรักษาระยะห่างครับตอนนี้เพื่อนผมก็พยายามเล่นอยู่ เล่นได้เท่าที่เล่นนะครับประมาณนี้ นะ แต่มีหน้าเขาเล่นเป็นนะครับที่เพื่อนผมรู้สึกจะโดนระเบิด <laughs> โดนเอ็กคิวเศร้าหลีอยากเศร้าหลี ร้องเลยร้องเลย ฝั่งตรงข้ามก็มีดีแลกฝั่งเขาก็มีครับ ก็ดีแลกเขาเติมบนนะ ส่วนดีแลกฝั่งเขาก็เติมล่าง เศร้าอยู่แต่ไม่เป็นไรไม่ถือว่าน้อยใจ กลับบ้านถ้าวับส่วนตัวมองว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ไม่แย่อะไร สำหรับใครเป็น main เทลก็จับจ่ายไอ้สอยได้นะแต่เจ้าของรหัสมัน main เทลให้ผมว้าไปมันบอกไปเดินวะ อย่างเงี้ยแหละ กรีดร้องกรีดร้อง ก็ชิวๆครับตานี้ ก็เป็นในส่วนของเทลอนาถ เทวนาถเทวนาถ นี่ถ้ามัมมี่ของเทวนาถมาได้ยินนี่ผมจะโดนว่าป่ะ ไม่โดนใช่ไหม ตามนั้นแหละ ก็เข้ามานี้ครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะจริงๆตานี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากตานี้เรารู้สึกว่าเราจะได้เปรียบเยอะนะ เรื่องของ support ฝั่งเราด้วย support ฝั่งเราก็เก่งนะครับก็เป็นในส่วนของกล้าเล่นล็อกซี่นะถูกปรับมาใหม่นะทั้ง2ตัวเลยเพียงแค่ว่าเทลคือ buff ส่วนล็อกซี่คือ rework skill ultimate แค่นั้นเลย จับได้สูงสุด5คนโกงอยู่นะ เนี่ยแต่นี้บอกว่าให้เพื่อนได้เข้าไป พี่ได้ไงน้องประมาณนี้ จริงเล่นได้ครับชิวๆตัวมันก็ถ้าเล่นคู่กับเพื่อนนะเก่งครับเทวนาถก็กดโซโล่เหนื่อยหน่อยนะ อาจจะต้อง ก็ให้คุกกี้ทำนายกันอันนี้เพื่อนแทงง่ายนะครับ <laughs> ผมยังบ่นกับเพื่อนผมอยู่เลยว่าเอ๊ะเราเล่นตานี้รู้สึกเหมือนกับว่าเราเอาไว้เล่นอย่างนี้แล้วมันแปลกๆนะ เพื่อนผมโดนนะครับ หนักมากนั่นไง แต่ที่ผมเตือนมันไว้บอกว่าเลือดน้อยถ้าโดน นะ Genesis Blast นี่แตกเลยนะมันไม่ฟัง มันอยากลงโค้ง ก็เจ็บไป อันนี้เพื่อนผมนะครับชื่อกล้านะเจ้าของร้านนี่แหละ มันไปเล่นละลอง อยากฮานะ นะครับก็ พยายามเดินแล้วก็ ดูดีๆครับ พุ่มไหนที่ไม่ชัวร์ก็พยายามกด2เช็คนะเพราะว่า2เวลาโดนคนเราจะวิ่งเร็วนะครับอันนี้ก็ผมก็ขอดอยบูหน่อย ชิมหน่อยดิ รสชาติของเบลอ ฮาแล้วตานี้ผมบอกเลยถ้าสมมติว่าได้ยินเสียงกานี่คือ ฮากรีดร้องอ่ะจริง คนที่กรีดร้องไม่ใช่กานะผมนี่แหละกรีดร้อง แล้วเป็นการอัดเสียง ภาคทับเข้าไปนะครับก็ตานี้ก็เป็นในส่วนของเรานะจริงๆตาที่ผมเล่นในรหัสหลักผมใช้ skin มังกรนะก็ชนะนะ kill ไป10อยู่ กาก็เล่นล็อกซี่นี่แหละผมว่า roam ที่เดินคู่กับเทลดีสุดน่าจะเป็น ล็อกซี่กับลัมเบอร์แต่ลัมเบอร์อาจจะบางจังหวะมันผลักไม่โดนกับยกไม่โดนไงแต่ล็อกซี่คือมันเดินบนตัวเราได้ครับ ใช่ แล้วก็การันตีการจับถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่ flicker หนีนะก็ถ้าฝั่งตรงข้าม flicker หนีก็เทลก็มีโอกาสในการยิงเพิ่มเติมนะครับส่วนตัวผมมองว่างั้นนะ เข้ามานี้ก็ สำหรับ skill 1เอาไป 9.5 ตินิดนึง บังทัศนียภาพเยอะไปหน่อย คือบางคนอาจจะไม่ได้มองขอบก็ไม่ค่อยเป็นไรนะครับ แต่บางคนเขาแบบยิงและนับจำนวนนัดที่ว่าโดนอย่างเงี้ย คือการันตี คือบางครั้งเราก็อยากดูใช่ปะแต่เราเห็นแบบเส้นที่มันตกลงมาคือมันเป็นเอฟเฟกต์นะครับ เวลาตีเนี่ย มันจะมีเหมือนลูกธนูตกมาปิ้วปิ้วปิ้วหรือไอ้สะเก็ดดาวอะปิ้วปิ้วปิ้วเห็นปะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยสีขาวกับสีเหลืองอะ เวลากดใช้ skill หนึ่งรู้สึกจะเป็นสีเหลืองตกลงมาปะเออใช่ ประมาณนี้ อันนี้เพื่อนผมพยายามค้ำนะครับ ต้องรอดูจังหวะที่เขาพลาดนะ ยิงฟรีอีสปอร์ต นั่นแหละ ประมาณนั้น Tel'Annas ตัวมันก็ประมาณนี้ครับ เวลาเล่น ใช่ รู้สึกว่าผมจะไปออกโบเคนมั้งเปลี่ยนของออกโบเคนแล้วก็ไปขึ้นชาออส ชาออสชิ้นเล็กอะก่อนจะขึ้นเป็นมอร์นิ่งสตาร์ ก็เลยโอเคอยู่นิดนึง เพราะเราเจอมีหน้าอยู่แล้วครับไงก็อาจจะต้องใช้ และอีกอย่างหนึ่งถ้าขึ้น Morning Star ได้ damage เพิ่มเติมแล้วนะ อันนี้ผมยิ้มเลยเดี๋ยวผมขายของทิ้งแล้วไปขึ้นโบเคนนะครับเนี่ย ผมจำได้ช็อตเนี่ย เพราะว่า มันผมออกของผิดด้วยแหละ ใช่ไปออกของเกินก็ต้องขายของทิ้งชิ้นหนึ่ง เกิน2ชิ้นมั้ง เกินชิ้นหนึ่งก็ถูกแล้ว
You will no longer
เฮ้ยผมโดนดึงนะครับพลิกหนีทัน ถึงนะ
Super creep
ไม่ก่อนจากลา
To shine again.
ไปวาบครับทางนี้ save score <laughs> และชิวหน้าตานี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากจริงๆผมว่า take เนี้ยน่าจะเป็น take แรกที่ถ่ายเพราะว่าสอง take ก่อนหน้านั้นผมอยู่รหัสหลักผมไหม ฮะตอนผมเล่นรหัสหลักอะฮะ แต่ตาแรกเพื่อนจะไม่ได้เล่นเพื่อนไม่ได้เล่น roam เพื่อนเล่น jungle ตาสองเพื่อนเล่น roam ผมก็เลยชิวอะตาสามก็ เหมือนเดิม มาเล่นล็อกซี่ให้ ก็ดีอยู่ก็ดีมันเก่งอยู่นะก้าเนี่ยทุกคน ถึงบางครั้งมันจะร้อนๆบ้าง ปล่อยล่างนะครับ เคลียร์ wave เนาะ เพราะว่าล็อกซี่อาจจะเคลียร์ช้าไปหน่อยแล้วก็เลย ปล่อยล่างก่อน ส่วนตัวมองว่า มันคือ skin ระดับสูงสุด อันที่1เวอร์ชันอัปเกรดไหม ก็พูดไม่ได้เต็มปากเพราะว่า ไออันนั้นมันเมื่อก่อนมันเป็น epic ใช่ปะแล้วก็เปลี่ยนเป็นระดับสูงสุดเนาะ แต่ skin นี้มันต่างกันตรงที่ ก็สวยในแบบของมันนะ แล้วก็ผมว่าใครชอบสีขาวโทนฟ้าอมน้ำเงินนะครับ แล้วเวลายิงมีสีเหลืองเป็นสะเก็ดดาวเป็นนกบินกุ๊กกิ๊กกุ๊กผมว่าชอบนะ ผมว่า work เลย ถือว่าใช้ได้ ตอนนี้ก็พยายามเล่นครับ รู้สึกว่าชิลมากนะตอนนี้เราแบบ ไม่ค่อยต้องไอ้นี่มากลงมือมากเดี๋ยวดูช็อตสุดท้าย
Play with me.
ผมรู้ว่าช็อตสุดท้ายอย่าง peak ช็อตสุดท้ายนี่ฮาสุดละ
Creation Song Chapter 4.
ก่อนจบเกมนี่เพื่อนผมจะบอกว่าทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร นะครับ เราซอยซีอยู่แล้วนะครับไงจะตีบ้านเลนกลางก่อนนะเอาชัวร์ก่อน ผมไม่รู้ว่าจะยังไง นะครับประมาณนี้ ใช่ช็อตนี้หรือเปล่าหรือน่าจะเป็นรหัสผมมั้ง ไอช็อตนี้ไม่น่าใช่ถ้าเป็นรหัสผม trade กับเทลฝั่งตรงข้าม แต่ตอนนี้ก็ชิวๆครับ ก็ victory เป็นในส่วนของเราเนาะ แล้วคนที่ได้ MVP คุณรู้ไหมคือใคร เหมือนที่เราบอกช็อตสุดท้ายอะ คุณรู้ไหมคือใครไม่ใช่ผมหรอก มันไม่ใช่ผมหรอก ดูดิ ลูกธนู แล้วดูคนได้ MVP ไอ้ก้าวไม่ได้ MVP เดี๋ยวเข้ามาเนี้ยกันนะครับในส่วนของ skin เทลนะ ส่วน item แล้วก็ พลังแฝงใช้อาชิมี่นะ item ก็เดิมๆแต่ว่าจะมีในส่วนของโบเคนแล้วก็ชาออสติดมานะครับผมออกของพิษเอาง่ายๆแต่ออกชาออสได้นะครับเข้าๆมานี้เนาะ
The score has turned to the final chapter. You will play the Fallen Elegy. With this apocalyptic finale, I will create a new world's prelude.
ก็เป็นไงบ้างในส่วน skin ของเทล skin ใหม่นะครับ Inceptive Chords ป่ะผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะส่วนตัวให้อยู่ที่10เต็ม10นะครับแต่ skill หนึ่งอาจจะบังทัศนียภาพหรือการมองเห็นของ skill หนึ่งเวลาเราตีนะเพราะเวลาตีกระสุนมันจะไหลลงมาจาก บนลงล่างนะครับมันจะเป็นเอฟเฟกต์อย่างนั้นเนาะส่วนตัวผมว่าก็เท่ดีไปอีกแบบนึงก็คร่าวๆมานี้กันนะครับชอบกดไลค์ด้วยช่วยกดแชร์กด Subscribe จะเป็นแรงใจคนทำคลิปมากครับส่วนจะเป็นคลิปแต่ต่อมานั้นก็ฝากติดตามด้วยนะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันจากไปดูรูป splash art ของนางนะครับไป คลิปหน้าน่าจะเป็นบอนนี่มั้งอาจจะสนิทอาจจะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ไป จ้านี่บัตรนี่